เป็นหยังน้ออันจังคิดอยากเปิดใจน้อบัดนี้
อ๋อ อยู่ผู้เดียวมาหลายปีเหงาก็เลยอยากหาคนคุย
โอ้เจ้าน่ะบ่คิดอยากไปไทยบ่
ก็อยากไปอยู่บ่มีเงินเฮ็ดบัตร
โอ้โห
บ่มีเงินเฮ็ดบัตร
บ่มีเงินเฮ็ดบัตรบ่
โดย
สรุปแล้วเจ้าก็อยากไปเนาะแต่บ่มีเงินเฮ็ดบัตร
โดย โดย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพังไทยพังลาวและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเนาะสาวตีบสาวดีสาวลาวอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวตีบสาวดีกา
กราบสบายดีและสวัสดี
ได้มีโอกาสเนาะมาหาเนาะ
โดย
สาวโสดเปิดใจเนาะพี่น้องมาครั้งแรกเนาะ
โดย
มาครั้งแรกก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นดอกเนาะเฮาก็สิมาถามหรือว่าทักทายเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย
นี่เนาะมากับสาวติแล้วก็
โดย
สาวบุญมีคือเก่าเนาะแล้วก็สาวพวงเนาะ
โดย
<laughs> มานำกันมื้อนี้เนาะ ไปเฮาก็สิไปทักทายสบายดีเลยเนาะพี่น้องไป
โดย
สบายดี
สบายดีเด้อสบายดีโดยสบายดีเนาะ
สบายดี โดย
ทางสาวพวงแล้วก็ทีมงานเฮาก็บ่เคยมาหาเอื้อยเพิ่นจ้าเทื่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาครั้งแรกก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามทางเอื้อยเพิ่นเนาะ
โดย
ก็ขออนุญาตถามเนาะเอื้อยชื่อหยัง
ชื่อเด
ชื่อเลโดยอายุจักปี
27 ปี
โอ้27ปีก็ยังงามเนาะ
ยังงามอยู่เนาะ
แม่นยังงาม
โดยทำสาวขึ้นใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยเนาะเอื้อยก็กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนาะ
กินแล้วกับแกงหน่อไม้
โอ้แกงหน่อไม้ไปหาเองบ่คือแนวใด
ไปหาเอง
ไปหาเองไกลบ่ไปหาน่ะ
ไกลอยู่
อืม <laughs> โดยเนาะเพิ่นก็กินกับข้าวแกงหน่อไม้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ๋ออันไปกับไผไปหาหน่อไม้เนาะ
ไปกับลูกชาย
โอ้ อัน โอ้มีลูกชายแล้วบ่
โดย
โอ้
มีจักคนเนาะ
ลูกสองคน
โดย
อืมเดะ
อ่ะ ทางเอื้อยน่ะอยู่เรือนกับไผ
อยู่กับแม่กับพ่อ
โอ้อยู่กับแม่กับพ่อ
โดย
มีอ้ายเอื้อยน้องจักคนเนาะ
มีน้องสี่คน
น้องสี่คน
โดย
ทางเอื้อยน่ะเป็นคนที่เท่าไหร่
ลูกกก
ลูกกกเลย
โดย
เอื้อยกกเลย
โดย
โอ้มีลูกสี่คนพ่อกับแม่อายุจักปี
50 ปลายปีแหละ
เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ
โดย
ก็ยังบ่ทันได้ลูกไผลูกเขยบ่เดี๋ยวนี้
ยังบ่ทันได้
โอ้ยังบ่ทันได้
ได้ได้ก็เลิก
อืม โดยสมมุติว่าทางเอื้อยน่ะเป็นลูกกกเนาะ
โดย
ทางเอื้อยเพิ่นเป็นลูกกกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีเอื้อยน้องอยู่สี่คนเนาะ โดย
ทางครอบครัวของน้องนี่อันเอื้อยน้องนี่ยังบ่มีครอบครัวบ่
ยังทันได้มีไผมี
โอ้มีแต่อันน้องเคยมีเนาะ
โดย
โดยโอ้มีแต่อันน้องนี่เป็นอันเอื้อยกกหมู่แล้วเคยมีครอบครัวเนาะเทื่อหนึ่งแม่นบ่
โดย
อ๋อ แล้วเป็นจั่งใดจั่งว่าเลิกจั่งว่าลากัน
ไปกันบ่ได้ก็เลิก
โอ้แบบว่าเพิ่นแบบเฮ็ดแนวบ่ดีบ่หรือว่าเป็นแนวใด
แม่นสูบมาอิหยังนี่แหละ
โอ
เออ้เพิ่น
มาแล้วก็ตีลูกตีเมีย
โอ้เพิ่นเป็นอันคนเกเรว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อืม โดยโดย
แล้วก็ติดแนวบ่ดีแน่เนาะ
โดย
ก็ตีลูกตีเมียแน่เนาะอันตัวนี้แหละที่ผู้หญิงเราอันรับบ่ได้ที่สุดเนาะ
โดย
สำหรับผู้หญิงเรานะ โอ้แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ตอนที่อยู่นำกันน่ะ
ก็บ่รู้บ่ได้ติดต่อหากัน
โอ้บ่ได้ติดต่อหากันเลยเนาะ
โดย
เลิกรากันนี่แต่โดนแล้วบ่
ก็โดนเดะลูกจนใหญ่
อ๋อประมาณจักปีแล้ว
ผู้กกอะ ประมาณ5-6 ปีแหละ
แล้วบัดนี้อันขออนุญาตถามอันลูกอันของอันน้องนี่นะอันอายุจักปีแล้วแต่ละคน
ผู้หนึ่งหั้น10อีกผู้หนึ่งหั้น5 ปีปลาย
โอ้
อ๋อแสดงว่าจะได้ลูกสองคน
โดย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายเบิดสอง
อ๋อผู้ชายเนาะโดยโดย
และอันแบบเลิกกันนี่ตั้งแต่ลูกยังน้อยอยู่เลยเนาะ
โดยตั้งแต่ถือพา
อ้าตั้งแต่ถือพาพู้
อืม
โดย
แบบว่าลูกคนแบบคนน้อยน่ะเนาะตอนลูกคนน้อยบ่เลิกกัน
ลูกคนที่สองเนาะลูกคนที่สอง
โดย อันอยากขออนุญาตถามเนาะว่าตั้งแต่เลิกรากับอันแฟนไปแล้วนี่เคยแบบคบบ่เคยคบกับไผบ่หรือว่าเคยมีแฟนบ่
บ่เคยมี
โอ้บ่เคยมีแบบว่าเป็นแนวใดจั่งว่าแบบว่าบ่เคยมีแบบบ่อยากคิดจะมีบ่จั่งใดหรือว่าแนวใด
ก็อยากมีอยู่แต่ว่านั่นย้านเป็นคือเก่าหั้นนะ
โอ
โอ
ย้านเป็น้คือ
้
แสดงว่าแบบว่าย้านเนาะ
เก่าเนาะโดย โดย
ย้านแบบเจอคนแบบคือเก่าหั้นนะเนาะ
โดย
แต่ว่าบ่ได้มีแบบคนที่คุยที่หยังบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ บ่มี โสด
โอ
อื้
โสดคักอีหลีเนาะ
ม
โสด
โดย
โสดแรงเนาะแบบว่าบ่มีแบบบ่ได้คุยหยังจักดี้เลยบ่
โสด
บ่
โสดมาหลายปีแล้วบ่
ก็ตั้งแต่บ่ได้ลูกพู้นแหละ5-6 ปี
อ๋อ
โอ
5-6 ปี
้ 5-6ปีพู้นเนาะ
โดย
แสดงว่าทางเอื้อยนี่เป็นแม่ฮ้างเนาะ
โดย
แม่ฮ้างลูกสอง
โดย
โอ้โดยโดย
ห้างลูกโสดก็ยังงามอยู่เดะเนาะ
ถ้า โดยแม่นยังอ้อๆเนาะว่าซั่นซะ
อ้อๆเลย
โดยทางเอื้อยเพิ่นก็เป็นแม่ฮ้างลูกสองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังงามคือเก่าอยู่เนาะ <laughs> โดยโดย
แต่เพิ่นก็ยังอันบ่คิดอยากมีเนาะเพราะว่าเคยเจอแบบว่ามันแบบบ่ดีแรงเลยแบบย้านแบบ
โดย
เป็นคือเก่าเนาะ
โดย
หรือว่ามีเหตุผลตัวอื่นอีกบ่แบบ
บ่มี
อ๋อย้านว่าแบบเอามาแล้วย้านว่าแบบบ่แพงลูกแพงเต้าแนวใดแนวใดหั้นนะ
อ๋อ ก็มีอยู่ ย้านว่าบ่รักลูกนำ
อืม แม่นเพราะว่าลูกก็ยังน้อยเนาะ
โดย
เป็นหยังน้ออันจั่งคิดอยากเปิดใจน้อบัดนี้
อ๋อ อยู่ผู้เดียวมาหลายปีเหงาก็เลยอยากหาคนคุย
โอ
อ๋
โดย
้
อ
ทางเอื้อยเพิ่นก็เลิกรากับแฟนหลายปีแล้วเนาะก็
โดย
เพิ่นก็อยากเปิดใจอยากมีคนคุยเพิ่นพี่น้องเอ้ยอยากมีคนจริงใจว่าซั่นซะเนาะ
โดย
โดยอีกอย่างทางเฮือนเพิ่นก็ยังบ่มี
เสาหลักเนาะ
เสาหลัก
แม่นบ่มีเสาหลักของครอบครัวเนาะ
โดย
อันขออนุญาตถามเนาะว่าอันบ่มีสเปกบ่
อ๋อ
แบบ
สเปก
จำกัดอายุหั้นนะ
แม่นอายุนะสมมุติว่าทางเอื้อยอะสิคบนี่อายุอะจักปีหาจักปีเนาะ
บ่ บ่มีดอกดี นิสัยดีก็พอแหละ
นิสัยดีเนาะ
โอ้บ่จำกัดอายุเนาะแบบใดก็ได้เนาะแบบอันอายุส่ำใดก็ได้เนาะ
โดย
โอ
โดย
แล้วก็บ่ได้จำกัดว่าเป็นประเทศใด
้
บ่
อ๋อประเทศใดก็ได้เนาะ
ได้เบิดเนาะทุกคน
โดย
คะแนนแบบว่าเป็นคนดีเป็นคนจริงใจแล้วก็รักอันครอบครัวเนาะแล้วก็รักอันลูกของของ
อ๋อ ของเอื้อยเนาะ
โดย
เจ้าเนาะ
โดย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 
โดย โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้จำกัดเนาะว่าสิเป็นประเทศใดเนาะสิเป็นต่างประเทศหรือว่าสิเป็นอยู่ในอันประเทศเนาะเพิ่นก็บ่ได้จำกัดเนาะเพิ่นก็ขอเพียงแต่ว่ารักอันครอบครัวแล้วก็รักเพิ่นจริงใจกับเพิ่นเนาะ
แม่น ขอเพียงแต่ว่าคุยกันแล้วเข้าใจกันว่าซั่นซะเนาะ
โดยเพราะว่าเพิ่นก็
โดยโดยโดย
แบบว่าเพิ่นก็เลิกรากันมาหลายปีแล้วเนาะเพิ่นก็อยากได้คนที่ว่าแบบจริงใจแล้วก็ดูแลเพิ่นได้เนาะ อย่างเพิ่นก็ลูกเพิ่นก็ยังน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แต่ละมื้อนี่ทางเอื้อยก็เฮ็ดหยังเนาะอยู่บ้าน
อ๋อ ไปหาหน่อไม้หาเขียดขาย
โอ้หาเขียดขายหาหน่อไม้
โดย โดย
แต่ละมื้อก็ได้อยู่บ่เขียดกันหน่อไม้ก็ได้
ก็ได้พอกินอยู่
อืม ไปขายก็มื้อหนึ่งน่ะได้เท่าไหร่ได้จักพันเนาะ
มื้อละ10ละ20นี่แหละ พอได้ซื้อขนม
โอ้
โอ้
<laughs> โดยโดยพอได้ซื้อขนมให้ลูกว่าซั่นซะเนาะ
โดย
โดย ข้าวน้ำจำปาก็ได้จักสอบบ่
ได้40สอบนี่แหละ
อ๋อเจ้าเฮ็ดนาจักทุ่งล่ะ
เฮ็ดถุงหนึ่ง
ทุ่งเดียวได้ 40สอบ
โดย โดย
ก็กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่
ก็ซื้อกินนำแหน่ เพราะว่าคนในเรือนหลายหั้นนะ
สรุปแล้วทั้งหมดอยู่ในเรือนนี่มีจักคน
ประมาณ8-9คนนี่แหละ
ยังก็บ่ได้ออกอันเรือนออกซานอยู่นำกันหมดนี่บ่
โดย ทันได้ออกเรือนอยู่นำกันอยู่
โอ้อันนี้ก็แม่นเรือนของเอื้อยบ่นี่หลังนี่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ก็เรือนของเพิ่นเนาะ โดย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 8-9คนเนาะ
โดย
อืม8-9คน
และตอนนี้หั้นเอื้อยน้องหั้นบ่ได้ไปอันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่
เฮ็ดแต่ว่าเขาไป เดี๋ยวนี้น้องก็ไปไทยสองคน
โอ
โอ้
ไป้ไทย
โดย
ไปไทย
และอันเจ้าน่ะบ่คิดอยากไปไทยบ่
ก็อยากไปอยู่บ่มีเงินเฮ็ดบัตร
โอ
โอ้โห้ บ่มีเงินเฮ็ดบัตรบ่
โดย
สรุปแล้วเจ้าก็อยากไปเนาะแต่บ่มีเงินเฮ็ดบัตร
โดย โดย
โอ
โอ้้
แสดงว่าเพิ่นก็อยากไปอยู่ใดแต่ว่าเพิ่นบ่มีเงินบัตรเนาะ
โดยโดยโดย แม่น แม่นแม่นแม่น
แล้วก็ อันถ้าว่าเจ้าไปนี่หาไผอยู่กับลูกบัดนี้
ก็อยู่นำพ่อนำแม่
โอ
อ๋อ
้ ก็
ฝากไว้ว่าซั่นเนาะฝากไว้นำพ่อนำแม่ให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
โดย
ให้เพิ่นดูแลเนาะ
แม่นเพราะว่าอยู่บ้านเราก็
โดย
บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าซั่นซะเนาะ
โดย ไปหาหักหน่อไม้บ่พอสิได้หั้นนะ
หาหน่อไม้หน่อมัน อ่าโดย
อ๋อ
ได้บ่หลายเนาะ
แล้วก็เพิ่นก็คิดอยากไปไทยเนาะเพิ่นก็
โดย
อันขออนุญาตถามว่าเคยไปไทยบ่ตะกี้น่ะ
เคยไปแต่กี้บัดลักไปบ่มีบัตรเด้
โอ้
แม่นแต่คราวตะกี้เนาะ
ทีนี้อั่นเขาลักไปโดย
แต่คราวตะกี้อันลักไปนำคนกันเนาะ
อืมไปนี่ไปอยู่ได้โดนบ่
ก็โดนประมาณ4-5 ปีนี่แหละ
โอ้ไปเฮ็ดงานหยัง
ร้านอาหาร
อืม อยู่แบบกับหมู่บ่คนบ้านเดียวกันบ่
คนแบบพี่น้องหั้นนะไปอยู่นำพี่น้อง
โดยอ๋อขออนุญาตถามเนาะเงินเดือนนี่เท่าใดเนาะ
แต่กี้ก็โอ๊ยประมาณ5,000นี่แหละบ่แพงดอก กินอยู่นำเขา
โอ้แต่ว่าดีเท่าว่ากินอยู่นำเพิ่นเนาะ
โดย
แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็มาแล้วก็บ่ได้ไปเลยแม่นบ่
โดยบ่มีเงินเฮ็ดบัตร
โอ้บ่มีเงินเฮ็ดบัตรเนาะ
โดย
อันตอนนั้นน่ะเป็นหยังจั่งอยากมาตอนน่ะ
อ๋อตอนนั้นบ่ถือพาก็เลยว่ามาได้ดูแล้วก็บ่มีเงินไปบ่มี
โอ้ตอนนั้นน่ะอยู่แบบมีแฟนแล้วเนาะตอนนั้นเนาะ
โดย
มีแฟนแล้วก็ แบบถือพาแล้วก็เลยมาเนาะ
โดยเฮ็ดเวียกบ่ได้ก็เลยมา
โอ้ พวกเราอันทางทีมงานก็ได้รบกวนอันเวลาน้องเพิ่นมาหลายแล้วเนาะก็สิให้น้องเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดย โดยโดย
เราก็สิได้
มา
บัดนี้เราก็สิอวยพรให้น้องเพิ่นเนาะ
โดย
ให้น้องเพิ่นอันได้เจอคนที่ดีๆเนาะแล้วก็ฮักแพงแล้วก็ฮักลูกฮักครอบครัวเพิ่นเนาะ
ขอให้สมหวังกับความรักว่าซั่นซะเนาะโดย
โด ย
สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อเนาะ พี่น้องเราก็ได้ไปอู้ไปร่มกับเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย โดย โดย
เพิ่นก็เป็นสาวโสดเนาะเป็นผู้สาวโสดผู้งามผู้หนึ่งเนาะที่สติสดีไปโอ้ไปร่มกับเพิ่นเมื่อกี้นี่ก็เนาะเพิ่นก็สิมีลูกติดเนาะลูกเพิ่นก็สองคนเนาะสวัสดีเนาะ
โดย สองคน โดย
เพิ่นก็อายุประมาณ27ปีหรือว่า27ปีนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย ก็
ก็
ใครสนใจกันเนาะแบบว่าอยากโอ้อยากลมกับอันสาวเนาะสาวเปิดใจก็ สามารถติดต่ออันหาสาวดีก็ได้เนาะเดี๋ยวสาวดีสิ
โดย
ส่งเนาะเฟซ หรือว่า LINE เนาะให้เนาะพี่น้อง
โดย
สติสดีก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สองไอ้น้องเฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องไป